สวัสดีค่ะเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lily Channel ค่ะ วันนี้ลี่จะพาเพื่อนๆมาขัดผิวหรือว่ามาร์กผิวด้วยสมุนไพรใกล้ตัวนะคะ แล้วก็หาได้ง่ายแถมการเห็นผลเนี่ยเห็นผลดีเยี่ยม ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ มีเพื่อนๆหลายคนนะคะ ชอบเอาสมุนไพรตัวนี้มาขัด ซึ่งลี่ก็เป็นหนึ่งในนั้นนะคะ ที่ชอบเอาสมุนไพรตัวนี้มาขัดมากๆเลย เพราะว่ามันหาได้ง่ายราคาถูกนะคะ นั่นก็คือมะขามนั่นเองค่ะ มะขามเนี่ยมีคุณประโยชน์มากมายนะคะ สามารถเอามาทำอาหารก็ได้ ทำเป็นขนมทานเล่นก็อร่อยนะคะ แถมยังมีคุณประโยชน์เรื่องผิวในการขัดผิวได้ดีด้วยนะคะ วันนี้ลี่ก็เลยชวนเพื่อนๆมาขัดผิวด้วยมะขามนั่นเองค่ะ ส่วนผสมของลี่วันนี้อาจจะมีหลายตัวนิดนึง แต่สรรพคุณเด่นๆเลยก็คือมะขามนะคะ ตัวส่วนประกอบในการมาร์กผิวหรือว่าขัดผิววันนี้นะคะ ส่วนประกอบหลักของลี่ที่จะใช้เลยก็คือมะขามนั่นเองนะคะ มะขามตัวนี้ค่ะลี่สามารถหาได้ตามท้องถิ่นนะคะ หรือว่าเพื่อนๆคนไหนที่จะซื้อตามตลาดสดก็ราคาไม่แพงเลยอยู่ที่ประมาณสิบบาทเนาะ หาซื้อได้ง่ายมากๆเลยค่ะ เป็นมะขามสำหรับขัดตัวหรือว่าจะเอาไปขัดหน้าก็ได้นะคะ อันนี้เป็นส่วนประกอบหลักก็คือมะขาม ส่วนประกอบตัวต่อไปที่ลี่หาซื้อมานะคะ ก็คือตัวนี้ดินสอพองนะคะ ดินสอพองตัวนี้นะคะ ราคา ยี่สิบบาท สามารถใช้ได้หลายครั้งเลยนะคะ เพราะว่าถุงนึงนะคะเขาบรรจุมาค่อนข้างเยอะเหมือนกัน เพราะว่าเราจะใช้ในอัตราส่วนที่ไม่เยอะเท่าไหร่ ดังนั้นถุงนึงเนี่ยก็ใช้ได้หลายรอบนะคะ ยี่สิบบาท อ่ะตัวต่อไปเลยนะคะก็จะเป็นขมิ้นนะคะ ขมิ้นตัวนี้เป็นขมิ้นบดละเอียด เป็นขมิ้นชันบดมาแล้วนะคะ ราคา ยี่สิบบาทเหมือนกัน ขมิ้นชนิดผงนี่ก็ได้เยอะเหมือนกันนะคะ ใช้ได้หลายรอบ แล้วก็ตัวต่อไปที่ลี่จะใช้นะคะ ก็จะเป็นตัวน้ำผึ้งนะคะ น้ำผึ้งตัวนี้นะคะ ช่วยทำให้ผิวชุ่มชื่นนะคะ ใช้ส่วนผสมได้ทั้งมาร์กหน้าแล้วก็มาร์กตัวเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมคนให้เข้ากันแล้วก็ไปมาร์กกันค่ะ ค่ะ ในการผสมส่วนผสมนะคะ ลี่ก็จะใช้อัตราส่วนในการผสมหนึ่งต่อหนึ่งไปเลยนะคะ อันนี้ก็คือน้ำมะขามที่ลี่แช่แล้วนะคะ เราจะใช้เฉพาะตัวน้ำมะขามเนาะ เพื่อลดอาการระคายเคืองนะคะ เผื่อแบบว่ามะขามเนี่ยเขาจะมีแบบเปลือกมีอะไรปนมีกากมีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เวลาเราขัดผิวมันจะได้ไม่แสบผิวไม่เจ็บผิวเนาะ เราก็เลยเลือกเอาเฉพาะน้ำมะขามนะคะ แล้วก็ ก็หนึ่งต่อหนึ่งเราอาจจะใช้ ช้อนในการตวงก็ได้ค่ะ หรือว่า เพื่อนๆคนไหนที่มีถ้วยตวงก็ตวงเอาเลยก็ได้ ดินสอพอง ขมิ้น มีมะขามเปียก ดินสอพอง ขมิ้นนะคะ แล้วก็ เอ่อ น้ำผึ้งค่ะ นี่ได้ใส่ส่วนผสมทุกอย่างลงไปในถ้วยแล้วนะคะ นี่ก็จะ คนให้เข้ากันนะคะ หลังจากที่ลี่ได้ผสมส่วนผสมลงไปในถ้วยแล้วนะคะ หน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้เนาะ คือลี่ด้วยความที่ว่าลี่ใส่อัตราส่วนในการผสมไปหนึ่งต่อหนึ่งอะค่ะ มันก็เลยทำให้สีที่ออกมาจะเป็นสีเหลืองเยอะนิดนึงเนาะ เพราะว่าตัวขมิ้นจะเขาจะค่อนข้างเหลืองนะคะ ตัวขมิ้นเนี่ยก็จะทำให้ผิวเรานวลเนียนมากขึ้นนะคะ เอ่อทำให้พวกจุดด่างดำเนี่ยลดน้อยลงไปด้วยเนาะ ตัวมะขามสรรพคุณหลักก็จะเป็นพวกวิตามินซีนะคะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ผิวเราใสขึ้น จุดด่างดำดูลดน้อยลงขึ้น ลดลดน้อยลงนะคะ แล้วก็ตัวดินสอพองก็อย่างเรารู้อยู่แล้วนะคะ ว่าผิวเราจะนวลเนียนนะคะ แล้วก็ขาวผุดผ่องนะคะ ตัวน้ำผึ้งก็เพิ่มความชุ่มชื่นนะคะ เราก็ได้ส่วนผสมอยู่ในถ้วยแล้ว ต่อไปเราก็จะทำการเอ่อมาร์กนะคะ ลี่จะเป็นมาร์กสาธิตให้เพื่อนๆดูเนาะ เพราะว่าชุดจะไม่ค่อนข้างพร้อมนิดนึงนะคะ ก็ ก็จะเอ่อมาร์กที่แขนให้ดูก่อนเนาะ ที่ลี่ทำส่วนผสมค่อนข้างละเอียด เพราะว่าลี่จะเน้นเป็นมาร์กนะคะ วันนี้จะไม่ได้ขัดผิว แต่ถ้าเพื่อนๆที่ต้องการขัดผิวเราก็อาจจะใช้เป็นพวกเอ่อใยบวบช่วยเนาะ ใช้ในการขัดผิวเรามาร์กไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที เสร็จแล้วเราก็ค่อยใช้ใยบวบขัดตามอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เป็นสูตรขัดผิวเหมือนกัน แต่วันนี้ลี่จะเน้นเป็นมาร์กนะคะ แล้วก็ เราอาจจะทำเอ่อสัปดาห์ละ หนึ่งถึงสอง ครั้งนะคะ มาร์กไปที่ผิว ถ้าเราทำบ่อยเกินไป อาจจะทำให้ผิวเราแห้งได้เนาะ เราก็มาร์กเอ่อ ตามสมควรประมาณ หนึ่งถึงสอง ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ เราอาจจะทำก่อนอาบน้ำก็ได้นะคะ มันก็จะทำให้เราแบบสะดวกมากขึ้น อันนี้มาอยู่ที่สวนอากาศดีๆนะคะ เราก็เลย มาทำสาธิตให้เพื่อนๆดูก่อน เนี่ยค่ะ กลัวเปื้อนเสื้อจังเลย เนี่ยค่ะ อาจจะมาร์กไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีนะคะ แล้วก็ล้างออกด้วยน้ำสะอาดเนาะ หรือบางคนจะขัดผิวเราก็อาจจะใช้เป็นใยบวบช่วยนะคะ มาร์กทิ้งไว้แล้วก็ขัดด้วยใยบวบหรือว่าใยสังเคราะห์นะคะ ที่เป็นฟองน้ำแหละขัดได้ ใส่ขมิ้นเยอะไปมันก็จะทำให้เหลืองๆนะ ส่วนตัวของลี่เองนะคะ จะชอบทำก่อนอาบน้ำนะคะ เพราะว่ามันจะสะดวกพอเรามาร์กเสร็จแล้วเราก็ล้างน้ำออกแล้วก็อาบน้ำต่อได้เลยนะคะ มันก็จะทำให้ผิวเราแบบเนียนนุ่มชุ่มชื่น ทาโลชงโลชั่นอย่างเงี้ยก็จะรู้สึกว่าแบบลื่นผิวค่ะ หลังจากที่เราพอกไว้นะคะ ลักษณะการพอกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เราจะทิ้งไว้ประมาณ ห้าถึงสิบ นาที ตัวของลี่เองจะทิ้งไว้ประมาณ สิบ นาทีนะคะ ในลักษณะแบบนี้ หลังจากที่ครบเวลามาร์กสิบ นาทีไปแล้วนะคะ ลี่ก็ได้ไปล้างออกด้วยน้ำสะอาดแล้วนะคะ ผลที่ได้ก็คือผิวของลี่อะค่ะ หลัง หลังจากที่ขัดหรือว่ามาร์กไปแล้วอะค่ะ อันดับแรกเลย ลี่จะรู้สึกว่าผิวของลี่อะค่ะ เนียนขึ้นนะคะ เวลาลูบไปแล้วนะคะ มันจะลื่นแล้วก็มีความชุ่มชื่นนะคะ ไม่แห้งกร้านนะคะ ตัวนี้ลี่ไม่ได้ทำบ่อยนะคะ สำหรับตัวลี่เองก็ทำแค่สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ เอาง่ายๆเลยก็คือทำก่อนอาบน้ำนะคะ เวลา สิบ นาที ใช้เวลาไม่นานก็เลยสามารถทำได้สัปดาห์ละหนึ่งครั้งนะคะ เราสามารถทำได้แทนการไปเข้าสปาหลายๆร้อยหลายๆพันเนาะ อันนี้จะเป็นเหมือนสปาบ้านทุ่งเราทำเองแล้วก็ราคาประหยัดด้วยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นทางเลือกหนึ่งสำหรับให้เพื่อนๆไปขัดผิวเนาะ ก็แจกสูตรกันนะคะ เป็นสูตรที่หาได้ง่ายใช้ได้ทั่วๆไปแล้วก็เห็นผลแน่นอนค่ะ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบก็กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ลี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ